เอาละทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเกม NFT ใหม่ล่าสุดครับที่เพิ่งเปิดให้บริการนะครับอย่างเป็นในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ครับซึ่งตัวผมนะครับก็ได้เข้ามาเล่นนะครับแล้วก็ได้มาเสพข้อมูลทุกอย่างนะครับของตัวเกม แล้วก็ได้ดูว่าเกมเนี่ยมันหาได้ยังไงนะครับสำหรับ Play to Earn นะก็จะบอกว่านะครับตัวเกมเนี่ยมันน่าเล่นหรือเปล่า มันน่าเข้าหรือเปล่าและราคาเหรียญอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับวันนี้ผมจะขอสรุปในคลิปนี้คลิปเดียวครับเพื่อเป็นการ present ให้กับเพื่อนๆดูนะครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองและเพื่อนๆนะครับก็ชมคลิปนี้ให้จบแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันมีประมาณไหน และระบบต่างๆเนี่ยก็ยังไม่เข้านะครับช่วงแรกเนี่ยซึ่งช่วงแรกนะครับตั้งแต่วันที่ 14 ธันวามาเนี่ยเขาเปิดบริการให้กับเรานะครับก็คือ Open Beta นั่นเองครับในรอบแรกนะครับผมในการศึกชิงทัวร์นาเมนต์หรือ PB ต่างๆนะครับก็จะมีให้กับเราเกมเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับในตัวเกมเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในเนื้อหาของเหรียญโทเค็นนะครับว่าเราจะหาเหรียญโทเค็นจากในเกมเนี่ยได้อย่างไรครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาของตัวเกมกันก่อนครับในตัวเกมเนี่ยเล่นกันยังไงนะครับก็เกมเนี่ยเป็นเกมสร้างฮีโร่นะครับซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า Summon Gate ตรงนี้ครับผม Summon Gate เนี่ยก็จะเป็นตัวสุ่มกาชานั่นเองครับใครที่ชอบแบบว่าสุ่มหาตัวละครครับและจะบอกไว้ว่านะตัวที่เราจะสุ่ม summon ตัวละครขึ้นมาเนี่ยตัวละครทุกอย่างครับที่เกิดจากการสุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น 3 โหมดนะเอาละครับสำหรับตัวละครเนี่ยก็จะมี rate ให้กับเรานะครับในส่วนตัวของ rate ต่างๆเนี่ยสูงสุดแล้วนะครับตัวละครเนี่ยมันก็จะเป็น SS นะครับอันนี้คือพื้นฐานหลักๆเลยนะครับระดับตัวละครนะที่เราสุ่มออกมาได้ SS เนี่ยคือสูงที่สุดแล้วนะครับก็เป็นที่ต้องการในตลาด Marketplace อย่างมากนะครับและก็ราคาค่อนข้างดีพอสมควรนะใครที่อยากจะได้ราคายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเทียบให้กับเพื่อนดูว่าตัวละครเนี่ยตั้งแต่ SS เนี่ยระดับสูงสุดเนี่ยราคามันอยู่ประมาณกี่ดอลลาร์ครับและก็รองลงมาก็จะเป็นระดับ S นะครับระดับ S เนี่ยเขาจะแจกให้กับเราฟรีนะช่วงแรกนะครับผมและเราเนี่ยสามารถสุ่มได้นะโดยใช้เจ้าตัวคริสตัลสีฟ้าแบบนี้ครับสุ่มแบบคือถ้าแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นสายฟรีนะเราไม่อยากซื้อพลังงานหรือซื้ออะไรเติมแพ็กอะไรมาสุ่มนะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับในการสุ่มเนาะ ตัวนี้เนี่ยเราหาได้จากไหนครับ มันหาได้จาก PVE ครับผม PVE เนี่ยเขาก็จะมีระบบให้กับเราเล่นนะครับ โดยการผ่านด่านเป็น stage stage ไปนะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้ครับเรือใบนะครับ กดติ๊กเข้าไป พอเราเข้ามาที่เรือใบนะครับ มันก็จะเป็นด่าน stage นะครับ ตามเมืองต่างๆ ให้กับเรานะ ก็จะมีค่า stamina ให้กับเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะลงไปเรื่อยๆนะครับ จนจบนะ มันก็จะมีค่า stamina ครับ ค่า stamina เนี่ยให้เราดูตรงนี้เนาะ ถ้าเราอัปเกรดนะครับเรือของเราเนี่ยให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีค่า stamina เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้มันก็จะ cooldown นะ แต่ cooldown เท่าไหร่กี่นาทีเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็รอให้มัน cooldown นะผมก็อยากผ่าน stage ให้มันจบเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวเรือครับ ตัวเรือเนี่ยถ้าเราอัปเกรดขึ้นนะครับ ยิ่งเราอัปเกรดเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มค่า stamina นะครับในการลงดันตรงนี้ให้กับเราครับ เห็นไหมเพิ่ม1เลเวลเราก็จะเพิ่มขึ้นมาบวก 5 นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็นะครับมีอะไรบ้าง ถ้าสมมุติว่าเราชนะนะครับในแต่ละ stage เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ครับมันคือวัตถุดิบต่างๆครับผมที่เราจะได้ก็คือ 1 โกนะครับโกเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญโกก็คือ NFT เหมือนกันนะ อันนี้บอกไปก่อนนะครับโกก็คือ NFT แล้วก็ในส่วนของรางวัลต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเพชรแดงนะครับเพชรแดงเนี่ยก็เป็น NFT เหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับก็คือรางวัลเขาเรียกว่ารางวัลดาวนะครับ รางวัลดาวก็คือเก็บดาวครบตามนี้นะครับ ในเมืองนี้เราก็จะได้ในส่วนของเพชรแดงตรงนี้แหละ โอเคนะครับเพชรแดงก็เป็น NFT เหมือนกันครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันครับ ขอเป็นรายละเอียดของตัวเกมไปก่อนนะครับผม จากนั้นครับสิ่งที่เราจะเห็นนะครับผมอาจจะอธิบายอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีลักษณะของเมืองเนี่ยต่างๆ ให้กับเราสร้างนะครับ ช่วงแรกนะ ช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราเริ่มสร้างแต่ตัวโรงพยาบาลนะครับ นี่มันก็จะมีตัวโรงพยาบาลนะครับ มีแบบว่าอันนี้ก็คือตัวเมืองนะครับ เสาเมืองหลักของเรานะ อันนี้แหละจะเป็นจุดตัวโฟกัสเลยนะครับ ว่าเราต้องสร้างตรงนี้ให้สูงที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะ balance ทั้งหมดเนาะ ถ้าไม่สร้างเลเวลตรงนี้ก็สร้างตรงนี้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ นี่มีร้านอาหาร restaurant ด้วย ร้านอาหารเนี่ยไว้ทำอะไรนะครับ เราเนี่ยจำเป็นต้องสร้างอาหารนะครับ ผลิตอาหารให้กับทหารของเราด้วยนะ เพราะว่าทหารของเราเนี่ยมันเวลามันออกไปฟาร์มนะครับ ไป PVE เนี่ยไปเก็บของทรัพยากรต่างๆเนี่ย มันก็จะหิวนะครับ หิวมันก็จะเดินขึ้นมาบ้านเลยนะเดินขึ้นมาบ้านแล้วก็มาเรียกร้องหาอาหารนะครับ ถ้าเราไม่สร้างอาหารเนี่ยไม่ได้นะครับ อาหารเนี่ยก็ต้องใช้วัตถุดิบก็คือโกนะครับในการที่จะสร้างอาหารให้กับทหารของเราด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ต้องสร้างในส่วนของผ้าพันแผลนะครับ ยารักษาด้วยเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างก็จะใช้โกหมดในตัวของเกมนะครับนี่เห็นไหมมันหิวแล้วครับเนี่ยมันก็จะเรียกร้องน้ำลายแบบนี้ครับ <laughs> เนี่ยมันกินแล้วนะครับ มีอาหารให้กินมันก็จะกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ การฟาร์มเนี่ยเอาล่ะทีนี้ฟาร์มมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมจะขอ พูดให้กับเพื่อนๆในโหมดการเล่นนะครับ ซึ่งโหมดการเล่นนะครับในต่างๆเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายโหมดเลยครับโหมดแรกเนี่ยผมขอพูดอย่างนี้ครับโหมดแรกเนี่ยคือประตูเมืองนะครับประตูเมืองเนี่ยตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือถ้าเป็นลูกศรแบบนี้ขึ้นมาครับก็คือ elite boss เนี่ยเกิดก็คือบอสสนามนะครับบอส field เนี่ยมันเกิดแล้ว การตีบอส field เนี่ยเราจะได้ในส่วนของโกด้วยนะครับนี่คือการฟาร์มทรัพยากร ซึ่งมันจะมาแบบเป็นช่วงเป็นช่วงเลยนะ มันมาแบบถี่มากเลยนะซึ่งการมาของบอส field ตรงนี้นะครับมันคือจะอ้างอิงจาก stage ครับผมนี่ตรงนี้เลย ก็คือยิ่งเรานะครับตีบอส field ตรงนั้นน่ะแตกนะครับพอเราชนะบอส field ได้เนี่ย stage ตรงนี้ของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นก็เหมือนกับว่ามันก็จะเพิ่มเลเวลและก็เพิ่มรางวัลตรงนี้ให้กับเราเรื่อยๆนะครับยิ่งเราไปใน stage ที่สูงสูงสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับโกเนี่ยเราก็จะหาโกได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเราจะเอาลงไปต่อสู้นะครับผมว่าผมน่าจะแพ้นะเพราะว่าผมติดอยู่ stage 6นะครับตัวละครผมยังไม่แน่นเท่าไหร่ดาวมันก็ไม่มีนะอันนี้ผมเริ่มแบบว่าเล่นฟรีไปก่อนนะครับผมยังไม่เติมนะเพราะว่าผมพยายามที่จะเสพข้อมูลให้มันเยอะๆก่อนนะครับเซียนแล้วค่อยว่าเติมนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอดูไว้ก่อนนะครับเนี่ยมันก็จะไปตีบอสอย่างนี้ครับบอสเกิดนะทางด้านซ้ายนะครับการจัดทีมนะครับก็มีลักษณะของการจัดทีมเนี่ยก็ไปอ่าน combo กันเองนะครับ combo เนี่ยตัวละครต่างๆมันก็จะมีค่า skill ต่างๆของมันอยู่นะเราค่อยไป combo ในจุดนั้นเองนะครับอันนี้ผมยังไม่ลงลึกในส่วนของการจัดทีมเนาะก็อย่างที่เราเห็นนะครับมันก็จะแพ้ประมาณนี้แหละเพราะว่าผมลองเล่นดูแล้วนะครับในของ stage 6นะผมไม่ผ่านติดอยู่นะครับถ้าไปเติมยัดก็คืออัปเกรดมันไม่ได้นะครับมันไปต่อไม่ได้จริงๆไม่งั้นก็ต้องไปซื้อ NFT อยู่ในตลาด Marketplace นะครับมาเล่นนะถ้าตัว NFT เนี่ยมันก็จะแรงหน่อยนะครับเพราะว่าเขาทำอะไรให้กับเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพราะว่าเลเวลของต่างๆเนี่ยเขาใส่ให้กับเราเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าตรงบอส field เกิดใช่ไหมครับและจากนั้นครับเราขยับมานิดหนึ่งขยับมาตรงนี้ครับมันก็คือ PVE นะครับเราจะส่งตัวละครของเราเนี่ยมาฟาร์มตรงนี้ครับตีมอนเรื่อยๆนะครับมันก็จะ drop ของต่างๆ drop ของอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราค่อยลงลึกครับทีนี้เรามาดูทางด้านขวาก่อนครับทางด้านขวาเนี่ยก็คือในส่วนของการป้องกันนั่นเองครับเนี่ยถ้ามันมีลูกศรแบบนี้นะก็คือเป็นทางป้องกันทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสีแดงใช่ไหมสีแดงเนี่ยก็คือการตีบอสนะครับเพื่อผ่าน stage ไปเรื่อยๆตรงทางด้านขวาเนี่ยก็คือสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี่ยคือการป้องกันหัวเมืองนะครับเราดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับผมนี่เห็นไหมมันคือการป้องกันเมืองนะครับตรงนี้นะถ้าเราส่งฮีโร่ของเราไปนะครับเพื่อป้องกันเมืองนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันก็จะได้นะครับในส่วนของโกนะ30,000ด้วยเหมือนกันครับแล้วก็ตรงนี้ตำแหน่งเนี่ยถ้าเราปล่อยฮีโร่เรามานะครับมันก็จะมาฟาร์มตีมอนตรงนี้แหละมันก็จะ drop ของ drop อะไรบ้างทีนี้เราไปดูกันครับโหมดของการเล่นนะครับอันแรกนะครับเขาเรียกว่า hunting ตรงนี้นะครับ hunting นะ hunting hunting ก็คืออันแรกครับผมอันแรกเนี่ยก็คือทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยคือ hunting นะ อ่ะเพื่อนๆนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะงงว่าซ้ายอะไรพี่ซ้ายก็คือตรงทางด้านซ้ายประตูเมืองตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่ง hunting ครับก็คือออกล่านั่นแหละตำแหน่งฟาร์มล่านะครับ ตรงนี้นะนี่คือ hunting นะครับ เราก็จะปล่อยมอนนะครับ ให้มันมาตีให้มันมาฟาร์มมอนตรงนี้เรื่อยๆนะครับพอมันฟาร์มเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับ เราก็เห็นว่ามันจะมีทรัพยากรก็คือโก้นะครับ ไม้หิน ข้าวนะครับนี่ผ้าพันแผลก็คือของวัตถุดิบที่เราจะเอาไปใช้ในส่วนของทหารของเรานั่นแหละครับ แล้วก็ในส่วนของโกเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ เกมนี้เอาละครับ จากนั้นก็คืออันที่2ครับ conflict conflict เนี่ยคืออะไรครับ conflict คือตำแหน่งทางด้านขวาครับ ก็คือการป้องกันตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหมตำแหน่งนี้แหละคือ conflict ทางด้านขวานะครับ ถ้าเราปล่อยฮีโร่เราลงมาเนี่ยมันก็จะมาฟาร์มตรงนี้นะครับมาฟาร์มในบริเวณตรงนี้แหละที่เราฟาร์มได้นะครับ พอฟาร์มได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้อะไร เราก็มาดูครับ conflict นะครับ มันก็จะได้1นะครับแร่คริสตัลนะแร่คริสตัลเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับผมนี่คัมภีร์นะครับในการตีบวก enchant ต่างๆ ครับผมเห็นไหมวัตถุดิบต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาไว้ใช้งานทั้งนั้นเลยนะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ craft นะครับ แล้วก็ยารักษาต่างๆนะตรงช่อง conflict นะครับ หรือเอาละครับต่อมาอันที่3เนี่ยคืออะไรครับ curve เนี่ยก็คือเขาวงกตเนาะผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันครับ เขาวงกตนะครับ ซึ่งเขาวงกตเนี่ยทำไมผมถึงเอาฮีโร่เนี่ยส่งไปเยอะนะครับ ตรงนี้นะ คือหมายความว่าง่ายๆแหละครับ ใครมีฮีโร่เยอะเนี่ยก็จะสามารถจัดแจงหาทรัพยากรได้ไวกว่าเพื่อนนะครับ คนส่วนใหญ่แล้วเขาเติมแผงมาเพื่อที่จะสุ่มหาฮีโร่นะครับ แล้วก็เอาฮีโร่เนี่ยมาฟาร์มตรงนี้แหละ แล้วทำไมนะครับผมเอาฮีโร่มาลงตรง curve เยอะๆนะครับในตรงเขาวงกตเนี่ยเพราะว่ามันฟาร์มได้เหรียญตรงนี้ครับผมก็คือ Honor นะครับ มันจะได้ Honor ด้วยเหมือนกันครับผม Honor เนี่ยก็คือหมายความว่ามันเป็นตัวเหรียญหลักสำคัญนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย Honor จะได้จาก PVP นะครับ ในการลง PVP ต่อสู้กับเพื่อนเนี่ยจะได้ตัวนี้และก็เป็นรางวัล rank ด้วยเหมือนกันครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปขายนะครับใน Marketplace ได้ แล้วก็ได้ราคาดีพอสมควรนะครับสำหรับ Honor เนาะเอาละ มันจะเข้าไปอยู่ตรงไหนครับ Honor ถ้าเราไปดูในเกมนะครับ มันจะเข้า มาอยู่ตรงนี้ครับ ในเมืองของเราเนี่ยมันจะมีเขาวงกตตรงนี้นะเห็นไหมผมก็จะตีหินหาแร่นะครับ นี่เพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับ Honor ของผมนะนี่ที่เราได้นะครับ ตรงนี้อันนี้ก็คือ Honor ที่มันขุดอยู่นะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณ 112 นะครับ เหมือนกับว่า limit นะครับ มันก็จะได้วันละ 500 นะ Honor นะ อันนี้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับมันก็จะมีเงื่อนไขแบบว่าถ้าเป็น VIP นะครับ คนที่ซื้อ NFT เนี่ยที่เป็น VIP นะครับ ก็จะสามารถได้ Honor เนี่ยมากขึ้นนะครับ มากกว่าสายฟรีด้วย อันนี้ก็จะเป็นการขุดอีกแบบหนึ่งนะครับ ในเขาวงกตเนาะ ถ้าเต็ม 500 เนี่ยผมก็จะออกมาแล้วก็ไปฟาร์มตรงอื่นนะครับ ไปหาทรัพยากรอย่างอื่น เอาล่ะ ทีนี้พอเรารู้กันหมดแล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้างบนนะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างทั้งหมดเลยนะครับ เราเห็นข้างบนนี้ไหมครับ ทั้งหมดนี้คือโทเค็นทั้งหมดครับหรือวัตถุดิบสำคัญในเกม แล้วสามารถนำไป craft เป็น NFT ได้ครับ นี่ทั้งหมดเลยนะ 4 อันนะครับ อันแรกนี่คือโก อัน 2 คือเพชรแดง อัน 3 คือ Honor ที่ได้จากเหมืองขุดใช่ไหม อัน 4 ก็คือแร่คริสตัลที่ได้จากขวามือของเมืองนะครับ โอเค ทีนี้ที่ผมยังไม่พูดนะครับก็คือเพชรแดงใช่ไหมเพชรแดงเนี่ยวัตถุดิบตรงนี้ว่ามันหาได้จากไหน เอาล่ะเราจะไปดูกันว่าเพชรแดงเนี่ยหาได้จากไหนครับ เพชรแดงเนี่ยถ้าหาแล้วนะครับมันจะได้แค่ครั้งเดียวเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เราติ๊กคำว่า mission ครับ mission เนี่ยมันจะได้เพชรแดงนะครับ เราก็เห็นว่าเราทำ quest อะไรก็แล้วแต่นะครับใน 3 หลักๆ เลยนะครับ3โหมดหลักๆเนี่ยเราจะได้เพชรแดงมาตรงนี้ครับเพชรแดงเราถึง 12,000เนี่ยเราก็จะสามารถนำไป swap นะครับเข้าขายใน Marketplace ได้และแลกเป็นเหรียญเพชรแดงเนี่ยก็ 1 ก็คือได้จาก quest ประจำวันนะครับเห็นไหมก็มันจะเป็น quest daily รายวันนะครับอันที่2เนี่ยก็จะเป็น quest mission ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น kill monster เท่าไรใช้โกไปเท่าไรนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นการตีบวกเท่าไหร่กินอาหารไปเท่าไหร่ครับทุกอย่างเนี่ยมันก็จะได้เพชรแดงหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น achievement หรือความสำเร็จนะครับที่เราทำได้เนี่ยเราก็จะได้ไปแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับผมพอหลังจากนั้นครับพอสมมุติว่าผมได้ตัวเพชรแดงเนี่ย12,000ผมจะไปทำอะไรใช่ไหมให้เรานะครับไปติ๊กคำว่า NFT ตรงนี้ครับ NFT ตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าไม่เป็นหน้าตาแบบนี้นะเหมือนผมนะให้ไปเอาเลข address MetaMask นะครับมาเชื่อมมาลิงก์กระเป๋าไว้นะครับพอลิงก์กระเป๋าเนี่ยพอกดมานะครับมันจะเป็นแบบนี้แหละ อันแรกเนี่ยคือ Hero นะครับ Hero NFT นะถ้าเรามี Hero NFT หรือเราสุ่มออกมานะครับ Hero เนี่ยของเรามันจะมาอยู่หน้านี้เลยนะครับผมถ้าเราสุ่ม Hero ออกมานะมันจะมาอยู่หน้านี้เลย จากนั้นครับอันที่ 2 คือเกียร์นะครับเกียร์เนี่ยก็คืออุปกรณ์ของฮีโร่ครับผมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละถ้าเรา craft เสร็จนะครับ อันที่ 3 คืออะไร อันที่3เนี่ยก็คือไอเทมนะครับไอเทมที่เราหาได้จากเกมทั้งหมดเลยครับ เราสามารถมิ้นออกไปขายเป็น NFT ได้ครับผม และตอนจากนั้นนะครับก็คือ swap swap เนี่ยก็คืออย่างที่ผมพูดครับ อันแรกคือ Gold นะครับ ถ้าเราเก็บถึง 500,000 โกครับ เราสามารถ craft กล่องนี้เอาไปขายใน Marketplace ข้างนอกได้ครับและแลกเป็นเงินจริงได้นะ อันที่ 2 ครับก็คือ Ruby หรือเพชรแดงของเรานั่นเองครับ ก็ 12,500 นะครับ ถ้าเราเก็บได้มาครับเป็นกล่อง อันที่ 3 ครับคือ Honor อย่างที่ผมบอกครับ Honor เนี่ยใช้แค่ 1,000 เองนะครับ เราได้วันละ 500 เลยใช่ไหมเห็นไหม2วันเราก็ได้แล้วนะครับ 1 กล่อง เราก็สามารถนำไปเทรดขายใน Marketplace ได้นั่นเองครับ บอกเลยนะครับสายฟรีเล่นได้นะ เกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติม VIP ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแร่คริสตัลนะครับ เห็นไหมสีฟ้าใช้ 500,000 ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าผมสรุปง่ายๆตรงนี้นะ ถ้าเราอยากจะหาวัตถุดิบตรงนี้เนี่ยไป craft และขายใน Marketplace นะครับ เติมสุ่มนะครับ ยิ่งเรามีฮีโร่เยอะ เราก็จะหาวัตถุดิบพวกนี้ได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าใครเป็นสายเล่นนะครับ ก็อาจจะขายไอเทม ขายเกียร์ ขายฮีโร่ก็ได้นะครับสำหรับเกียร์นะครับ อยู่ตรงไหนเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับผม มันจะอยู่ตรง blacksmith นะครับเราก็ต้องสร้างโรง craft นะครับเห็นไหมไอเทมที่ผม craft ได้นะครับไอเทมที่ผมหาได้เห็นไหม มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละถ้าสมมุติว่าผมอยากจะสร้างใช่ไหมสร้างยังไงนะครับมาอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะสร้างประดับนะครับอยากจะสร้างแหวนสักแหวนวงหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรอะไรเราก็เห็นนะครับ เราก็ต้องไปฟาร์มแล้วทางด้านขวามือแล้วก็ซ้ายมือเห็นไหมต้องส่งฮีโร่ไปฟาร์มนะครับถ้าอยากจะได้ของพวกนี้มาทำการ craft นะครับเราก็ต้อง craft แล้วก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยเนี่ยทุกอย่างครับมันใช้ทรัพยากรหมดเห็นไหมโอ้โหใช้เยอะจัดนะเพชรฟ้านะครับต่อบอกก่อนแล้วก็คัมภีร์ตรงนี้นะครับที่หาได้จากทางด้านขวามือนะครับเราก็กดไปนี่ก็กดซื้อมานะครับแล้วจากนั้นก็ make ขึ้นมานี่เห็นไหมก็จะเป็นแหวนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับแหวนเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะขายแหวนใช่ไหมเรากดไปที่เกียร์เห็นไหมครับเห็นไหม เราก็จะได้เกียร์มาแล้วเราก็ทำการ Ilus นะครับเข้าไปสู่ส่งไปหา NFT นะครับเราก็กดส่งนี้ถ้าเราอยากจะส่งเข้าไปขายยังไงครับผมสมมุติว่าถ้าผมอยากจะขายแหวนตรงนี้นะให้เรากดตรงนี้ครับปึ๊บและต้องใช้นะครับ Honor นะ50ด้วยนะครับแร่ที่เราได้จากการขุดใช่ไหมอันนี้ได้จากการขุดแล้วก็ PVP ด้วยนะครับส่งเข้าไปเลยนะครับกดส่งอย่างนี้ ถ้ากดเนี่ยมันจะเสีย Honor นะครับผมไม่อยากกดเท่าไหร่วะ <laughs> ขี้เกียจเอาไปเสียค่ามินอ่ะผมกดให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อที่จะส่งไปในตลาด Marketplace ในเว็บนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูอยู่นะอ่ะกดอย่างนี้ครับผมเอาล่ะทุกคนเราเข้ามาที่ตัวหน้าเว็บไซต์กันก่อนนะครับซึ่งตัวหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้แหละครับนี่คือตลาด Marketplace นะครับเราเนี่ยจำเป็นนะครับต้องเชื่อมต่อด้วย Wallet MetaMask นะครับผมโดย MetaMask เนี่ยตอนนี้นะครับระบบเนี่ยยังบั๊กอยู่นะครับเราไม่สามารถแบบว่ากดแล้วมาเชื่อมต่อได้นะครับเอาละครับทีนี้เราไปดูว่าตลาดเนี่ยเขาขายอะไรกันนะครับเริ่มแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูตลาดเนี่ยเราไปดูในตัวของราคาของเหรียญก่อนนะครับซึ่งเหรียญเนี่ยเราสามารถเช็คได้ที่ CoinMarketCap นะครับเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญคอนนะครับ Convenet นะครับนี่นะ Convenet เลยนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะใน CoinMarketCap นะครับผมมันก็จะกลายเป็นแบบว่าราคาเงินบาทให้กับเราเลยนะครับและปัจจุบันนะครับถ้าเราย้อนดูตรงวันที่14นะครับวันที่เปิดเกมนะ14เนี่ยวันเปิดเกมนะครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ8บาทนะครับประมาณนี้นะ8บาทนะครับเปิดเกมมานะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วอยู่ดีนะครับพุ่งขึ้นไป11บาทนะแล้วหลังจากนั้นนะครับคนน่าจะเริ่ม earn กันแล้วนะครับน่าจะเริ่มหาไอเทมแล้วก็ขายกันนะครับขายลงมาเนี่ยมันก็จะอยู่นะครับจุดต่ำสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 5.4 บาทนะครับแล้วก็ได้ขึ้นไปนะครับเมื่อคืนนะก็เมื่อคืนได้ขึ้นมานะครับผมต่อจาก5บาทก็จะกลายเป็น6บาทณปัจจุบันนะครับตรงนี้เนาะก็ถามว่าคนเนี่ยจำนวน supply คนเนี่ยเล่นเกมนี้เยอะไหมไม่เยอะนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระแสนะครับของผู้เล่นเกม NFT เนาะแล้วก็คนเล่นน้อยมากนะครับและมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคนที่เริ่มเข้ามานะครับโดยเล่นฟรีก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเติมเนี่ยผมจะแนะนำตรงนี้ก็ได้นะครับผมเอาล่ะผู้เล่นณปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็มีอันดับนะครับคนที่ทำการขายของนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่แค่ 12,000 UTM นะครับ UTM เนี่ยเป็นเหรียญนะครับ เหรียญโทเค็นที่สามารถ swap มาเป็น Covenant นะครับผมตรงนี้นะ อัตรานะครับในการเทรดเหรียญก็คือ 100 UTM เนี่ยต่อ1 Covenant นะครับต่อ 6 บาทนะปัจจุบันเลยนะ อันนี้คือราคานะครับผมขอพูดอย่างนี้ละกันนะ เพราะว่าผมได้ไปดูหน้า Exchange มาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมันชื่อมันบั๊กในส่วนของการเชื่อมต่อกระเป๋านะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะเราเอาแค่สัมผัสดูว่าเราเอาแค่ดูว่าเขาขายของอะไรกันก็พอนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดเข้าไปที่ตัว Marketplace ตลาดนะครับ ถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับ คนที่ทำการขายของอยู่ณปัจจุบันนะทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่นะครับ อุปกรณ์ไอเทมต่างๆเนี่ยขายอยู่ที่แค่ 45 ไอเทมอยู่นะครับ ก็นั่นแสดงว่านะครับคนเนี่ยเล่นน้อยมากนะครับ มีอยู่ไม่กี่คนนะที่นำมาวางขายนะครับ มีแค่ 45 ชิ้นนะ ก็รวมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว NFT หรือไม่ว่าจะเป็นกล่อง Ruby นะครับ เห็นไหมกล่องสีแดงเนี่ยคือกล่อง Ruby นะครับ หรือเพชรแดงที่เราหาได้จากในเกมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ Power Stone นะครับที่เอาออกมา craft ได้นะครับครับ แล้วก็ส่งมาเป็น NFT แล้วก็กล่อง Honor นะครับ Honor Box เนาะที่ได้เหรียญจาก PVP นะครับ แล้วก็ตัวละครต่างๆนะไม่ว่าจะตอนนี้ก็คือถ้าถามว่าระดับ S นะครับก็คืออยู่ประมาณ 3,000 UTM 3,000 UTM นะครับผมจะแปลงให้เพื่อนๆดูว่าตัวละคร NFT เนี่ยณปัจจุบันในตลาดเนี่ยราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม ขอคำนวณระดับ S กับ SS นะครับ ถ้าตีไปนะครับณปัจจุบันเนี่ยประมาณ 3,000 นะ UTM นะครับ 3,000 UTM เนี่ยเราหาร100นะครับผม เพราะมัน 100 ต่อ 1 นะครับคอนเนาะก็ตกอยู่ที่ 30 คอนนะครับ เราเอา 30 คอนนะครับไปคำนวณตัวเหรียญนะครับณปัจจุบันนะตรงนี้นะครับ เรามาใส่ปุ๊บแล้วก็วางครับ ตกอยู่ที่ 182 บาทเองนะครับระดับ S นะ ถ้าตลาดเปิดเมื่อไหร่นะครับ ถ้า Connect Wallet ได้เมื่อไหร่เนี่ยผมน่าจะซื้อนะครับ ผมน่าจะซื้ออยู่ เพราะว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างถูก ถ้าเราดูระดับ SS นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยระดับ SS เนี่ยมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับที่วางขายในตลาดนะ โอ้ อันนี้ดวงดีเกิน ก็คือคนที่สามารถสุ่มได้ในตลาดนั่นแหละครับ ก็คือมีเปิดแพ็กด้วยนะครับ เปิดแพ็กแล้วก็สุ่มบ้างนะครับ ก็ได้ SS มาเนี่ยคือโอ้โห ตึงเกินคนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าถามว่าราคามันอยู่ประมาณกี่บาทนะครับ 17,000 ใช่ไหม 17,000แล้วหารนะครับ 100 นะครับ ก็เอา 170 เนาะไปคำนวณเป็นเหรียญคอนนะครับ พอคำนวณเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ตกอยู่ที่ 1,035 นะครับ นี่คือตัวระดับ SS นะ โอ้โหโคตรถูกนะครับ เราก็สามารถหาได้นะ แต่ว่าในหลักการของการหาเหรียญนะครับ การหารายได้ของเกมนี้เนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างนะครับ ก็คือว่าเรื่องของพอมัน supply เป็นเยอะเนี่ย คนเล่นมันน้อยเนี่ย คือการซื้อขายเนี่ยมันจะน้อยมากเหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นนะครับ ถ้าคนเล่นเกมนี้น้อยเนี่ย เพราะตลาดเนี่ยไม่มีการแลกเปลี่ยนเหรียญหรือหาแร่มาแลกเปลี่ยนจากตัวเกมได้เลยนะครับ มันต้องเกิดจากบุคคลที่เล่นเกมแล้วก็ craft แล้วก็มาวางขายใน Marketplace ถึงจะสามารถ craft เป็นเหรียญได้นะครับ ข้อนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าจำนวนผู้เล่นนะครับ ยิ่งจำนวนผู้เล่นเยอะนะครับจำนวนซื้อขายมันก็จะเกิดเยอะใช่ไหมแต่ที่ถ้าจำนวนผู้เล่นน้อยนะครับจำนวนซื้อขายเนี่ยความต้องการของคนเนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนพิจารณาเอาตรงนี้ละกันนะครับ เวลาซื้อฮีโร่เนี่ยอย่าลืมนะครับ ดูตรงเลเวลด้วยนะครับเลเวลเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าเราไปเอาเลเวล1เราจะไม่คุ้มนะ เพราะว่าการอัพเลเวลเกมนี้คือมันยากมากนะครับ ถ้าเราไปเอาตัวที่มันเลเวลสูงๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตง่ายนะครับ แล้วก็สบายด้วยเหมือนกันในการทำก็อย่าลืมนะ คนที่สนใจนะครับสำหรับเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ อันนี้ก็ข้อมูลที่ผมหามาให้กับเพื่อนๆนะครับ Covenant Child นะครับ NFT โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ